สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทาง YouTube และ Facebook นะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวนะคะ การจัดส่งแท็กเตอร์คันนี้เลยนะคะ กับแท็กเตอร์ยันมา อี เอฟ สี่เก้า สี่ ที นะคะ ตัวนี้ สี่สิบเก้า แรงม้านะคะ อ่า ยันมา สี่สิบเก้า แรงนะคะ อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ ตัวนี้ อ่า ดันดินหน้าผานไถใหม่ของค่าย ซี เอ็ม ที นะคะ แล้วก็ผานบุกเบิกมือสองนะคะ ตัวนี้จะส่งไปที่อำเภอสบปราบจังหวัดลำปางนะคะ อำเภอสบปราบจังหวัดลำปางนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะคะ มาดูสินค้าตัวจริงได้เลยนะคะ ที่อ่าพิกัดบ้านเราพิกัดร้านเรานะคะ อยู่ที่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถามนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ หน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ จะส่งไปที่อำเภอสบปราบจังหวัดลำปางนะคะ กับยันมา สี่สิบเก้า แรงนะคะ อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ ตัวนี้ดันดินหน้านะคะ ผานไถใหม่นะคะ แล้วก็ผานบุกเบิกนะคะ สวยๆ พร้อมใช้งานเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ที่เป็นอย่างเร่งด่วนนะคะเพราะว่า